วันนี้ผมไปเจอแผนน่าสนใจมาครับ ในเว็บ FM Arena ที่ตอนนี้แผนนี้ได้ทดลองเล่นไปกว่า พันสามร้อยห้าสิบ นัดกันเลยทีเดียว และคะแนนรวมของแผนนี้ทำออกได้เป็นอันดับหนึ่งของเว็บเขาเลย มาครับ เรามาลองแผนนี้กันดีกว่าว่าเป็นยังไง จะดีหรือเลว ผมจะมาลองให้คุณได้ดูกันครับ โดยวันนี้ผมจะลองใช้แผนนี้กับทีม Leeds United ที่ต้องหนีตกชั้น และเชลซีที่หวังอยู่หัวตารางนะครับ โดยแผนนี้มาในรูปแบบ 3-4-3 ซึ่งเป็นแผนที่เน้นการเล่นเกมรุก และการกดดันคู่แข่งอย่างชัดเจน โดยมีวิงแบ็กเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความกว้างในสนามครับ ใน In Possession หรือตอนมีบอล จะใช้แบบ Passing directness more direct บวก tempo much higher บวก attacking transition counter attack บ่งบอกถึงความตั้งใจที่จะพาบอลไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วทันที ที่แย่งบอลได้หรือจังหวะบุกโดยรวม ก็เน้นความเร็วและลดการครองบอลในพื้นที่ตัวเอง Progress to both flank บวก attacking width much narrower เป็นจุดที่น่าสนใจคือ การบุกจะเน้นที่ปีกหรือริมเส้น both flanks แต่ความกว้างของแนวรุกโดยรวมจะแคบ narrower นั่นหมายความว่า wing back ดับเบิลยู บี จะทำหน้าที่เป็นผู้สร้างความกว้างหลัก providing width ส่วนกองหน้าและปีกตัวในถ้ามีจะยืนชิดกันเพื่อเล่นบอลในพื้นที่แคบ work ball into box หรือ low cross จาก wing back crossing style low crosses เน้นการ cross ต่ำ ซึ่งเหมาะกับกองหน้าที่มีความคล่องตัวและการเคลื่อนที่มากกว่ากองหน้าตัวเป้าสูงใหญ่ การเข้าทำเน้นการจ่ายบอลทะลุช่อง หรือให้เพื่อนวิ่งเข้าหาพื้นที่ว่าง แม้จะเน้นความเร็ว แต่เมื่อเข้าสู่พื้นที่สุดท้ายก็มีคำสั่งให้ใจเย็น และหาโอกาสจ่ายบอลเข้ากรอบเขตโทษ ส่งเสริมให้ผู้เล่นที่มีทักษะการเลี้ยงบอลกล้าที่จะเลี้ยงผ่านคู่แข่ง เพื่อทำลายแนวรับ ส่วน out of possession ตอนไม่มีบอล เน้นการ pressing สูงและดุดัน line of engagement high press บวก defensive line much lower บวก trigger press much more often เป็นการตั้งค่าที่ขัดแย้งกันเล็กน้อย แต่โดยรวมคือเน้นการกดดันสูงทันทีที่คู่แข่งได้บอล high press much more often เพื่อให้ได้บอลคืนเร็วที่สุด counter press การตั้งรับลึกสำหรับ high press ซึ่งอาจเป็นการตั้งใจเพื่อดึงคู่แข่งขึ้นมา แล้วใช้กับดักล้ำหน้ากับดัก pressing หรือเพื่อป้องกันการถูกบอลลองทะลุช่อง เนื่องจากใช้กองหลังแค่ สาม คน การเปลี่ยนเกมรับเป็นรุกจะทำทันทีที่เสียบอล จะสั่งให้ผู้เล่นบีบพื้นที่เพื่อแย่งบอลกลับมาทันที มาครับเรามาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมในหนึ่งฤดูกาลกันดีกว่าว่า ผลงานการใช้แผนนี้จะดีหรือแย่แค่ไหน ไปกันครับ มาเริ่มกันที่ Leeds United จบฤดูกาลที่ หก จากถูกคาดหวังว่าต้องตกชั้น นี่ถือว่าไม่ธรรมดาเลยครับ ด้วยผลงานชนะ สิบเจ็ด เสมอ สิบ แพ้ สิบเอ็ด จบที่ หกสิบเอ็ด คะแนน ถือว่าผลงานดีเกินคาดมาก ๆ ครับสำหรับแผนนี้ ส่วนบอลถ้วยตกรอบหมดเงียบร้อยครับ และดาวยิงสูงสุดของทีมคือวิลฟรีดกอนโตที่ทำไปได้ สิบสาม ประตูในฤดูกาลนี้ ยิงมาสุดนั่นเองในตำแหน่งปีกซ้าย ส่วนเชลซี แผนนี้พาทีมจบอันดับที่ สาม ของตารางคะแนนเลยนะครับ ไม่ธรรมดาจริงๆ กับผลงานชนะ ยี่สิบเอ็ด เสมอ สิบ แพ้แค่ เจ็ด นัด คะแนนรวมถึง เจ็ดสิบสาม คะแนน ผลงานใช้ได้เลยครับ แต่ที่ไฮไลท์กว่านั้นคือ แผนนี้สามารถพาทีมเชลซีคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพไปได้แบบฉิวเฉียดปาดเอเวอร์ตันไปได้ครับ ส่วนดาวยิงของทีมคือเลียมดีแลบที่ยิงไปถึง ยี่สิบแปด ประตู พร้อมทั้งปีกสองข้างอย่างโคพาลเมอร์และเจาเปโด ที่ยิงไปคนละ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า ลูกเลยทีเดียว จะเห็นได้เลยว่าแผนนี้เน้นการทำงานร่วมกันระหว่างปีกกับหน้าได้เป็นอย่างดี และจากสังเกตกองหน้าค่อนข้างยิงได้เยอะเลยครับสำหรับแผนนี้ มาสรุปข้อดีข้อเสียของแผนแค่ดีกว่าครับ ข้อดีคือเกมรุกดุดันและหลากหลาย การมีกองหน้า สาม ตัวบวกวิงแบ็กสองตัวที่เติมเกมสูง น่าจะเป็น ดับเบิลยู บี เอ หรือ ซี ดับเบิลยู บี ทำให้มีผู้เล่นในพื้นที่อันตรายเยอะมาก Overload Attack การป้องกันการโต้กลับ Counter Press คำสั่ง Counter Press จะช่วยให้ทีมได้บอลกลับมาเร็วมาก และสามารถทำประตูจากจังหวะเปลี่ยนเกมได้บ่อย ใช้ประโยชน์จาก Wingback Wingback มีความสำคัญมาก ในการสร้างความกว้างและการ cross ต่ำที่อันตราย โดยเฉพาะกับแผน สาม สี่ สาม สร้างโอกาสในกรอบเขตโทษคำสั่ง work ball into box และ low crosses เหมาะกับการทำประตูจากลูกเปิดด้านข้างและสร้างความปั่นป่วนในกรอบ หก หลา ข้อเสีย ช่องว่างด้านหลังวิงแบ็กจุดอ่อนคลาสสิกของแผนหลัง สาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อวิงแบ็กถูกตั้งออกไป เพื่อสร้างความกว้าง Attacking with narrower บวก progress flanks หากวิงแบ็กเติมสูงและเสียบอล จะเกิดพื้นที่ว่างขนาดใหญ่ที่แนวบักสามคนต้องรับผิดชอบ ความเสี่ยงของแนวรับต่ำ การตั้ง defensive line must lower ในขณะที่ high press และ trigger press must more often จะทำให้เกิดช่องว่างระหว่างกองกลางกับกองหลัง gap between midfield and defense เมื่อการ pressing ของกองหน้าและกองกลางถูกเจาะผ่านได้ง่าย คู่แข่งจะสามารถโจมตีใส่พื้นที่หน้ากรอบเขตโทษได้ง่าย ภาระของกองกลาง สอง คน กองกลางคู่หนังคู่กลาง สอง คน ซี เอ็ม จะต้องทำงานหนักมาก ในการเชื่อมเกม ป้องกันการโต้กลับ และปิดช่องว่างหน้าแนวรับ ต้องใช้ผู้เล่นที่มี work rate stamina positioning และ interception สูง การล้าของผู้เล่น tempo ที่สูง high press counter press และการเติมของ wing back ทำให้ผู้เล่นจะล้าเร็วมาก จำเป็นต้องมีการ rotation ผู้เล่น หรือมีผู้เล่นที่ฟิตจัดๆ สรุปได้เลยครับว่า นี่คือแผนที่ดีแผนหนึ่งเลยครับ ที่สามารถช่วยให้ทีมของคุณเล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีกองหน้า สาม ตัวบวกวิงแบ็กสองตัวที่เติมเกมสูงที่ยิงได้เยอะ ถ้าเป็นทีมเล็กก็วิ่งสู้ฝ่าแต่ถ้าเล่นทีมใหญ่ก็เป็นอีกแผนที่คุมเกมได้ดี บุกมันและสนุกมากๆครับ ดูได้จากลีดยูไนเต็ดที่แผนนี้ ที่ระบบเกมคาดหวังว่าต้องตกชั้น แต่ผลงานจากแผนนี้ทำได้ดีเกินคาดขึ้นมาอยู่หัวตารางได้ เท่านี้ก็พิสูจน์แล้วว่าไม่ธรรมดา สวัสดีครับ
See you in the next match. See you in the next match. See you in the next match. แสงไฟดับแต่เกมยังไม่จบ LenFM ทุกคลิปคือบทใหม่.